เรื่องย่อก่อนอรุณจะรุ่ง อำพลและอรดีเป็นพ่อแม่ที่รักลูกมาก ลูกสามคนคืออรุณฉาย ลูกสาววัยสิบเจ็ด อโนไทยห้าขวบ และอุษาแสงสามขวบ สองสามีภรรยาต้องทำงานนอกบ้านเพื่อหาเลี้ยงปากท้อง เนื่องจากไม่ได้มีฐานะร่ำรวย จึงให้บัวญาติห่างๆมาช่วยเลี้ยง นอกจากนี้คุณยายเอื้อน มารดาของอรดีก็ยังเป็นหูเป็นตาให้ ส่วนอุษาแสงนั้นมีอำภาพี่สาวของอำพลที่เป็นเศรษฐีนีรับไปดูแล เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระลงไปได้บ้าง วันที่เกิดเรื่องไม่มีใครอยู่บ้านนอกจากอรุณฉาย ที่ดูหนังสือเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอไม่ค่อยสบายจากการไปเล่นน้ำตกกับเพื่อนๆเมื่อวันก่อน จึงหน้ามืดหมดสติล้มลง อำพลกลับมาพอดี จึงอุ้มลูกสาวขึ้นไปนอนบนเตียง เมื่ออรดีกลับบ้านค่ำวันนั้น เธอขึ้นไปหาลูกบนห้องพบว่า อรุณฉายนั่งนิ่ง สีหน้าซีดขาวเหมือนรูปปั้น จนอรดีใจหาย ด้วยแรงสังหรณ์ประหลาดที่วาบขึ้นมาในใจ เมื่อถามว่าเป็นอะไร อรุณฉายตอบด้วยเสียงที่อรดีไม่มีวันลืม ถึงความเจ็บล้ำลึกในน้ำเสียงสั่นสะท้านนั้นว่า พ่อข่มขืนหนู อรดีไปแจ้งความ ตำรวจมาจับอำพล คดีดำเนินไปตามกฎหมาย อำพลติดคุก อรดีไปขอตัวอุษาแสงคืนจากอำภา แต่อำภากลับพาอุษาแสงหนีไปต่างประเทศ อรดีจนปัญญาที่จะตาม เธอขายข้าวของที่มี พาแม่และลูกอีกสองคน เดินทางออกจากจังหวัดไปอย่างไม่มีวันหันหลังกลับไปอีก ที่กรุงเทพมหานคร ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง ในซอยที่เงียบสงบ สี่ชีวิตย้ายเข้ามาอยู่อย่างเงียบๆ วันแรกที่อรดีทำคือ เปลี่ยนนามสกุลและหางานทำ คุณยายเอื้อน เสนอตัวเป็นแม่ครัวทำกับข้าวขาย โดยเปิดเพิงเล็กๆหน้าบ้าน ลุงปุ๊และป้าปุ๊ที่ทำหน้าที่ดูแลบ้านเช่าหลังนี้แทนเจ้าของ มีหลานชายคนหนึ่งชื่อนภัส วัยเดียวกับอรุณฉาย ทั้งคู่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่เดียวกัน นภัสแอบชอบอรุณฉายอยู่เงียบๆ ในขณะที่เอกภพเพื่อนสนิทของเขาก็ชอบเธอเช่นกัน อรุณฉายปิดประตูแน่นหนาสำหรับความรัก เธอไม่มีอาการทางจิตใดๆ ที่เป็นผลจากชะตากรรมครั้งนั้น แม้เธอจะไม่ลืม แต่ก็ไม่จำให้เป็นหนามที่ทิ่มแทงจิตใจ ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถหลีกหนีธรรมชาติของมนุษย์ได้ เธอจึงเปิดใจคบกับเอกภพ เขาเอาอกเอาใจและรักจริงหวังแต่ง พ่อแม่ของเอกภพมาสู่ขอ และจัดงานแต่งงานทันที หลังจากทั้งคู่เรียนจบ นภัสยังคงทำตัวเป็นเพื่อนที่ดี ห่วงหาอาทร แก้ปัญหาให้อรุณฉายตลอดมา ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ เอกภพเป็นคนเหยาะแหยะ ไม่ตั้งใจทำงาน แถมยังเป็นนักดื่ม ส่วนเรื่องเจ้าชู้นั้น อรุณฉายไม่เคยรู้ คนที่รู้ก็คือนภัส แต่เขาไม่มีวันบอกอรุณฉาย สิ่งที่พอทำได้คือ ยับยั้งเอกภพ จนแทบจะมีเรื่องขัดแย้งถึงขั้นแตกหัก ยิ่งเห็นอรุณฉายรักเอกภพ นภัสยิ่งหมองเศร้าลึกๆ อโนไทยโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มที่ขยันและเรียนเก่งมาก คำสอนของแม่ฝังหัวอโนไทยตลอดมาว่า ขอให้เขาเป็นสุภาพบุรุษและให้เกียรติผู้หญิง เขาก็เชื่อฟังมาตลอด อโนไทยจึงไม่เคยล่วงเกินอาทิตยาคนรัก อรดีรู้ว่าอโนไทยมีแฟนแต่ไม่เคยพบ อโนไทยยังไม่พามาบ้านด้วยเหตุผลว่า ขอให้อาทิตยามั่นใจในตัวเขาก่อน และเขาเองก็อยากจะมั่นใจก่อนเช่นกัน อาทิตยาไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ขัดใจเพราะรักเขามาก ชีวิตครอบครัวของอรุณฉายจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละคร ก่อนอรุณจะรุ่ง